โยมว่าพระมีศีลกี่ข้อนะคนส่วนใหญ่ก็จะตอบสองร้อยยี่สิบเจ็ดอาตมาไปถามพระที่สุรินทร์เจ็ดร้อยพระที่บุรีรัมย์สี่ร้อยพระที่ถ้ำดาวเขาแก้วเหมือนกันหมด ทุกคนทรงจำมาผิดเนี่ย จำว่าอุโบสถศีลมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่ใช่โยมสองสองเจ็ดไม่รู้ใครแต่ง แต่พระศาสดาตรัสหนึ่งร้อยห้าสิบสแกนให้ดูได้ โยมคีย์คำว่าสิกขาบทสองสองเจ็ดไปไม่พบคำว่าสิกขาบทสองสองเจ็ดในพระไตรปิฎกนะเพราะฉะนั้นอาตมาไม่ได้มั่วไม่ได้พูดเองพูดตามคำศาสดา ไปดูเปลี่ยนเป็นหนึ่งห้าศูนย์ นะกดค้นหา สักพักหนึ่งข้อมูลขึ้นมาแล้วพระไตรปิฎกบาลีสยามรัฐภาษาไทยเล่มที่ยี่สิบพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสองอังคุตตรนิกายเสขสูตรที่สี่ หัวข้อที่ห้าร้อยยี่สิบแปดดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบถ้วนนี้ย่อมมาสู่อุเทศทุกกึ่งเดือน เห็นไหม มีพระสูตรนี้ถึงสี่พระสูตรนะ โยมเปิดตำราของมหามกุฏราชวิทยาลัย ซึ่งแปลมาจากเล่มนี้บาลีสยามรัฐนะ กระจายเป็นเก้าสิบเอ็ดเล่ม โยมเปิดดูก็เจอ นะไฮไลท์สีเหลืองไว้ให้หน้า สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสิกขาบท ที่มาในปาติโมกข์นะ เปิดไปดูพระสูตรที่สอง ไฮไลท์ไว้ให้หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เปิดไปดูพระสูตรที่สามก็หนึ่งร้อยห้าสิบ เปิดไปดูพระสูตรที่สี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบ ตกลงเราจะตามพระพุทธเจ้าหรือเราจะแต่งเอง เห็นไหมตัวเลขตรงๆกลมๆชัดๆไม่ต้องเติมไม่ต้องตัด สำทุกสำนักในประเทศไทยแปลตรงกันหมดเลยนี่ เมื่อกี้บาลีสยามรัฐให้ดูทั้งภาษาบาลีภาษาไทยนะ อืมไปก็ดูข้อมูลของทุกสำนัก บาลีสยามรัฐนะดูก่อนภิกษุหลายหนึ่งร้อยห้าสิบแปลโดยมหามกุฏหนึ่งร้อยห้าสิบแปลโดยมหาจุฬาหนึ่งร้อยห้าสิบแปลโดยท่านพุทธทาสหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวคำบาลีดิยัตถะแปลว่าหนึ่งกับครึ่งสิกขาปดะบทอันบุคคลพึงศึกษาสตังสิบคูณสิบร้อย ร้อยครึ่งคือร้อยห้าสิบ เหมือนผู้เจ้าตรัสว่าพระองค์เนี่ย บวชมาเมื่ออายุสามสิบปีหย่อนหนึ่งโดยวัยก็คือยี่สิบเก้า สามสิบหย่อนหนึ่งอันนี้ก็คือร้อยกับครึ่งก็คือร้อยห้าสิบนะภาษาเป็นอย่างนี้ นะ <coughs> ไปเปิดของ มหาจุฬา นะ ถ้าโยมไปวัดในสายมหานิกายทั้งหมด ก็จะเจอตำราชุดนี้นะในทุกวัด นะ ก็เปิดดูก็ร้อยห้าสิบนะนี่พระสูตรที่หนึ่ง นะ ร้อยห้าสิบพระสูตรที่สอง นะ ร้อยห้าสิบพระสูตรที่สาม ร้อยห้าสิบพระสูตรที่สี่ แต่พระไม่ได้มีศีลแค่ร้อยห้าสิบคนอ่านไม่ดีฟังไม่ดีว่าอาจารย์คึกฤทธิ์อีกแล้วบอกว่าไปลดศีลจากสองสองเจ็ดเหลือร้อยห้าสิบไม่ใช่ นี่คือศีลที่ศาสดาให้นำมาสวดทุกกึ่งเดือนแต่ศีลพระทั้งหมดมีสามระบบไปดู นะ ศีลระบบที่หนึ่งศีลระบบแรกบัญญัติก่อนปาติโมกข์นะมีเราใส่ข้อเข้าไป ได้สามร้อยหกสิบสามข้อผู้เจ้าไม่ได้ใส่ข้อนะแต่ผู้เจ้าบอกว่าเวลาบัญญัติไปแล้วบอกแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งแล้วก็บรรยายบรรยายแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งนะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวค่อยไล่ไปตรงนี้ก่อน นะ ระบบที่สองคือปาติโมกข์ผู้เจ้าบัญญัติเองขีดนำนี้เป็นพุทธวจนะทั้งหมดเหตุผลในการบัญญัติเพื่อเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ผู้เจ้าปริวิตกขึ้นมาเองให้นำมาสวดทุกหนึ่งเดือน พระอริยบุคคลเป็นผู้มีศีลมั่นคงยั่งยืนในศีลกลุ่มนี้ มีหนึ่งร้อยห้าสิบตามสี่พระสูตรเมื่อสักครู่นี้ ระบบที่สาม อภิสมาจาริกธรรม หรืออภิสมาจาริสิกขา ขีดนำนี้ก็เป็นพุทธวจนะเป็นศีลที่ว่าด้วยมารยาทโคจรเหตุผลในการบัญญัติเพื่อให้เกิดความเลื่อมใสแก่คนไม่เลื่อมใสและเลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่คนที่เลื่อมใสแล้ว พระอริยบุคคลโสดาถึงพระอรหันต์ก็เป็นยังไงสำคัญมากโยมบกพร่องได้ศีลกลุ่มนี้ เพราะอะไร เพราะไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าวความอาภัพต่อการบรรลุโลกุตรธรรมด้วยเพราะเหตุสักว่า ใช่ไหม นี่ไม่ใช่สำนวนอาจารย์คึกฤทธิ์เลยสำนวนศาสดาแท้ๆนะ นั่นคือโยมเห็นเลยว่าผู้เจ้าบอกเลยพระอรหันต์ก็บกพร่องได้เห็นนะ อ่านั่นพระอรหันต์ไม่ได้เนียบทั้งหมด โยมจะไปคิดว่าพระอรหันต์เนียบหมดนะ อ่า ผู้ใดรักษาสามารถเป็นเหตุให้ละสังโยชน์ได้มีมากกว่า หนึ่งพัน ข้อ ทุกวันนี้นั่งนับเราระดมพระทั้งหมดนับเลยมีกี่ข้อกันแน่ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ข้อยังนับไม่จบเดี๋ยวจะนับต่อไป นะ รวมแล้วกี่พันข้อเข้าไปล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าโยมบอกว่าพระมีศีลสองสองเจ็ดศีลกลุ่มนี้จะหายไปทั้งกระบี่สามร้อยหกสิบสามข้อศีลกลุ่มนี้จะหายไปทั้งกระบี่ อีกเกือบ สองพัน ข้อเห็นนะ แล้วตกลงพระมีศีลกี่ข้อ นะยังไม่มีใครนับจบสักทีเลยนี่เดี๋ยวเราจะ ทำเรื่องศีลมาให้สักเล่มหนึ่งแล้วนับมันทุกข้อเลย นะอ่า นี่คือข้อมูล ในบาลีสยามรัฐโยม เพราะนั้นเมื่อชาวพุทธและพระเองไม่ศึกษาพระวัดป่าก็ปฏิเสธคำศาสดาปฏิเสธพระไตรปิฎกอาตมาถูกสอนมายี่สิบกว่าปีบอกว่าอย่าอ่านนะพระไตรปิฎกปีแรกที่อาตมาบวชใครมาพูดเรื่องพระไตรปิฎกอาตมาด่าเขาหมดนะอย่าไปอ่านอย่าไปอ่านอย่าไปศึกษามีแต่ทฤษฎีนะใช้ไม่ได้นี่นี่นี่คำอาจารย์เรานี่ดีที่สุดเนี่ย เรา เคยพูดมาแล้วแบบเขานี่แหละแต่เราเลิกพูดแล้วแต่ก่อนเราก็แจกหนังสือครูบาอาจารย์แจกแหลกแจกแหลกเลยดีดีอาจารย์ฉันดีอาจารย์ฉันดีอาจารย์เธอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องอาจารย์ฉันต้องอาจารย์ฉันนะ เดี๋ยวนี้เลิกแจกคำศาสดาอย่างเดียว นะไม่มีอาจารย์เราคนเดียว พระพุทธเจ้านะ เข้าใจมาหมดแล้วเห็นมาหมดแล้วนะในแง่มุม